สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายด้านซ้ายด้านขวาสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวินเทจ Channel นะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง มาชม ของแปลกครับไปชมของแปลกนำกันพี่น้องมันแปลกอย่างไรเป็นผลไม้นะครับพี่น้องนะครับ ผลไม้หายากมันแปลกตรงที่หายากนี่แหละครับบ้านนอกของหน้าอาจสิหลายในเมืองในทาอาจสิบ่ฮู้จักนะครับว่าผลไม้แปลกผลไม้หายากมันคืออหย่างนะพี่น้องเฮาไปเบิ่งนำกัน ไปชมกันเลยครับพี่น้องเนาะ ครับไปเลยครับพี่น้อง หมากแง้วเด้อพี่น้องดกกากซากเลยครับ หมากแง้วหมากคอแลนนะครับคนเหนือเอิ้นหมากคอแลนคนไทยเอิ้นหมากลิ้นจี่ป่าลิ้นจี่ป่า คนอีสานเอิ้นหมากแง้วครับ ตอนนี้ก็ เหลียงเออเฮออยู่ครับใกล้สุกแล้วแต่ยังทันสุกแต่พี่น้อง บักหลายเลยนะครับมันแม่นดกครับ อันพี่น้องอยากก็คอมเมนต์ใต้คลิปใต้จอได้แล้วครับ มาชิมน้ำกันก็ดีนะครับมากินน้ำกันได้ใต้ต้นมันเลยครับพี่น้องกินฟรีชิมฟรีเลยกินจนท้องแบะท้องแบนแล้วครับ หมากคอแลนเนี่ยต่ำๆก็มีพี่น้อง ครับ หมากคอแลนได้ดกเลยครับพี่น้องเด้อ ตอนนี้เหลียงเอออยู่พี่น้องยังมาท่านแดงใจวายเทียอันแดงใจวายไม่อยู่ปูนสูงๆหมดเลยครับพี่น้อง ตอนนี้เขาก็มาซ่อมเบิ่งก่อน มาซ่อมสวนมาแอบเบิ่งว่ามันสุกบ่ นะครับมันสุกไปถึงไหนแล้ว หมากลิ้นจี่ป่าว่าแต่ในภาษาไทยนะครับ คนเหนือคนเชียงรายคนพะเยา มะกอแลนเจ้านะครับ คนอีสานก็บักแง้วนะครับบักแง้วตัวนั้นนะครับบักแง้วกินแล้วรับรองนะครับต้องกินในมันพร้อมได้ไปว่าพี่น้อง คันไม่สุกมากส่งกับน้ำปลาน้ำปลาแดกนัวๆซะแล้วโอ้ยบอกมาแล้วเปรี้ยวปากคักหลาย จะเป็นดกหลายครับพี่น้อง อยู่ต่ำๆก็มีครับนี่ ต่ำๆก็มี อันพี่น้องอยากก็ อยากกินอยากซิมมาซิมได้ครับอยู่ใต้ต้นอยู่ในสวนมันนี่มันดกมันหลายนี่ครับ ต่ำๆก็มีพี่น้องนี่ นะครับ กากสาก โอ้นะครับผลไม้หายากครับกำลังสีแดงกับทางมุมนี้นะครับ ผลไม้หายาก สมัยแต่ก่อนนี่ได้หลายหลายในสวนนั่นนะครับซุมือนี่ก็หายากเพราะว่าเขาเจ้า ตัดต้นมันไปเฮ็ดฟืนเฮ็ดอย่างเบิดนะครับทำลายสัตว์ทำลายป่าทำลาย ภูมิอากาศภูมิประเทศเบิดเลยพี่น้อง หายากนะครับ ต้องอนุรักษ์ไว้นะครับลิ้นจี่ป่า ครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่น้องมา แอบ ส้มสวนนะครับสวนข้าเจ้านะพี่น้องเป็นสวนของเรา ลิ้นจี่ป่านะครับ โอ้สุกเลียงเฮือนะครับทุกปีก็บ่หลายปานนี้นะครับพี่น้องปีนี้โดกดกนะ สูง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 ขึ้นไป ใกล้สุกแล้วพี่น้อง อีกบ่กี่มื้อก็สุกแดงจ้ายวายนะครับพี่น้อง คันเปรี้ยวปากคันหยังก็ติดต่อใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยพี่น้อง รับรอง แซ่บเปรี้ยวนัวอร่อย บ่ต้องพูด ครับพี่น้อง นี่ครับเอามาเบิ่งแล้วครับพี่น้องบ่ทันสุกเทื่อนะครับ ยังเหลืองๆอยู่เลยยังบ่ทันแดง ใจวายเทื่อนะครับ เดี๋ยวมาซิมเบิ่งว่าปานใดนะพี่น้องเนาะเปรี้ยวบ่ นะครับ น้องมาชิมนำกันนะครับ หมากแงว ชิมหมากแงวหมากคอแลนด์พี่น้องนี่ครับ ตัวน้ำลายนะครับ รับรองเลย นะครับ หมากคอแลนด์เจ้า หวานนี่พี่น้อง หวานน้ำตาล กับแป้งนัว อีกสักตอนนะพี่น้องเนาะนี่พี่น้อง 4 เม็ด มาพี่น้อง มาชิมนำกันรับรองเลยหายง่วง หายง่วงหายเพลียหายง่วงนอน ผู้ใดสะลึมสะลือเนี่ยครับมาจวดนำกัน ทางนะครับพี่น้อง ก็ ลาพี่น้อง ไปก่อนนะพี่น้องเด้อก่อนสิลาก่อนสิจากกันก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนั่นนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ